สวัสดีทุกคนจะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำการสร้างต้นคริสต์มาสยักษ์นั่นเองนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในช่วงเดือนธันวาคมซึ่งเดือนธันวาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีเทศกาลวันคริสต์มาสเอาแหละเดี๋ยวเราก็จะมาทำการสร้างต้นคริสต์มาสยักษ์กันดีกว่านะมาดูกันว่าถ้าเกิดเรามาสร้างใน Brookhaven เนี่ยมันจะออกมาสวยหรือมันจะออกมาเละยังไงก็ต้องมาลุ้นกันทุกคนขอทำการสร้างบริเวณบ้านกันแล้วกันนะตอนแรกว่าจะไปสร้างตรงแถวใจกลางเมืองแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจและมาสร้างบริเวณบ้านดีกว่าบอกกันนะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในเซิร์ฟวีนะเพื่อที่ว่าพี่นิวเนี่ยจะได้วางพ็อปได้เยอะแต่ในเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยเราก็สามารถทำต้นคริสต์มาสยักษ์ได้นะที่เข้ามาในเซิร์ฟวีก็เพราะว่าพี่นิวเนี่ยสร้างคนเดียวแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นถึงความอลังการของต้นคริสต์มาสยักษ์เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะออกมาสวยหรือมันจะออกมาเละนั่นเองนะมาเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยขอไปทำการแปะอีโมจิตรงป้ายบ้านก่อนดีกว่านั่นคืออีโมจิต้นคริสต์มาสนั่นเองนี่จะได้เอาเป็นแบบให้เราดูด้วยก่อนอื่นเลยก็ให้เราเนี่ยไปที่พ็อปแน่นอนเราต้องใช้พ็อปในการสร้างต้นคริสต์มาสยักษ์เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยพี่นิวเนี่ยจะทำการแบบว่าสร้างตรงฐานต้นก่อนแล้วกันเนาะที่มันเป็นต้นไม้สีน้ำตาลเนี่ยก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรมาเป็นฐานมันดีหรือว่าเราจะใช้เสานี้มาเป็นฐานต้นคริสต์มาสก็ทำการวางเสานี้เข้าไปแล้วก็ทำการเปลี่ยนเสานี้เป็นสีน้ำตาลนะซึ่งพี่นิวก็ใช้แบบเป็นสีน้ำตาลเข้มๆหน่อยอะแบบนี้แต่รู้สึกว่าเสาเดียวเนี่ยมันจะไม่พอนะทุกคนนะด้วยความที่มันเป็นต้นคริสต์มาสยักษ์ก็เหมือนกับว่าต้องทำการแบบว่าทำเหมือนเป็นหลายอันหน่อยนะทำให้เหมือนกับว่าตรงฐานต้นไม้เนี่ยมันดูเป็นแบบเป็นใหญ่ๆแบบนี้เห็นไหมทุกคนเนี่ยวางชิดๆกันแบบนี้ให้เหมือนกับว่าตรงฐานต้นไม้ต้นคริสต์มาสเราเนี่ยมันดูใหญ่ๆนั่นเองนะแล้วก็ทำการเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอันนี้คือฐานต้นคริสต์มาสของเรานั่นเองและต่อไปเราก็จะมาทำตรงส่วนที่เรียกว่าที่มันเป็นใบไม้ของต้นคริสต์มาสนั่นเองสีเขียวๆตรงนี้แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้ต้นสำเร็จรูปเนี่ยเดี๋ยวลองแปะเข้าไปให้ทุกคนได้ดูนะแปะเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนซึ่งมันไม่ได้ไงด้วยความที่ฐานต้นไม้เราใหญ่ใช่ไหมเราจะแปะอันนี้ไม่ได้อะถึงแม้ว่ามันจะเป็นต้นคริสต์มาสก็เถอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำการใช้พ็อปนี้นี่ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะแล้วก็ใช้เป็นพ็อปดินอันนี้นะนี่พ็อปดินอันนี้จะแปะขึ้นไปให้มันเป็นต้นคริสต์มาสนั่นเองเดี๋ยวแบบว่าลองแปะดูก่อนนะอันนี้เราแปะไปชั้นแรกใช่ไหมแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวซึ่งสีเขียวเนี่ยสีเขียวประมาณไหนดีต้นคริสต์มาสมันก็จะออกแนวสีเขียวเข้มๆหน่อยก็พยายามปรับเฉดสีให้ถูกใจเรานั่นเองแปะเข้าไปนะให้มันแบบว่าดูสูงขึ้นเรื่อยๆแต่คราวนี้เนี่ยต้นคริสต์มาสเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าทรงแหลมๆขึ้นไปใช่ไหมความยากมันอยู่ตรงนี้แหละทุกคนในการที่เราเนี่ยจะวางให้มันดูแหลมๆขึ้นไปนั่นเองถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวช่วยโดยการที่มาที่พ็อปอันนี้ที่มันเป็นแบบว่าเป็นดินที่มันเล็กลงนะทุกคนมันจะได้ดูเหมือนกับว่ามันเล็กลงอ่ะดูแบบดูแหลมขึ้นอะไรอย่างงี้นะเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็พยายามวางให้มันเหมือนกับว่าเป็นทรงแหลมๆขึ้นไปนะด้วยความที่ต้นคริสต์มาสเนี่ยมันจะเป็นทรงแหลมๆแล้วก็ต้องคอยเล็งว่าจะวางยังไงให้มันดูแบบเป็นทรงแหลมๆขึ้นไปแล้วก็ต้องแบบคอยดูมุมดีๆจะเห็นว่าตอนนี้มันก็เริ่มแหลมนิดนึงนะดูจากองศานะมันก็จะเริ่มแหลมนิดนึงเนี่ยก็ค่อยๆแบบแปะๆขึ้นไปให้มันดูเหมือนต้นคริสต์มาสที่สุดนั่นเองนะด้วยความที่เราตั้งใจที่จะทำเป็นต้นคริสต์มาสยักษ์เราก็ต้องทำออกมาให้มันแบบอลังการแล้วก็ดูเหมือนต้นคริสต์มาสที่สุดอันนี้ก็แหลมๆนะทุกคนเริ่มแหลมขึ้นมานิดนึงแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้หลังจากที่พยายามให้มันเป็นทรงแหลมๆแล้วใช่ไหมทุกคนและคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็จะใส่เป็นพ็อปพุ่มไม้อันนี้เข้าไปนะเนี่ยพ็อปพุ่มไม้อันนี้นะที่ใส่พ็อปพุ่มไม้เข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเหมือนกับว่าทำเป็นสีขาวเหมือนกับว่ามีหิมะตกแซมๆต้นคริสต์มาสเรานั่นเองเห็นไหมเนี่ยพอเราเปลี่ยนพุ่มไม้เป็นสีขาวเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับว่ามีหิมะมาตกแซมๆต้นคริสต์มาสเราก็ทำการ แปะๆเข้าไปแบบนี้นะเพื่อเป็นการเสริมเข้าไปแบบนี้แล้วตอนนี้เราก็แต่งต้นไม้ประมาณนี้แล้วนะคือจะบอกว่าด้านหลังเนี่ยมันอาจจะดูไม่สวยเท่าด้านหน้านะก็เน้นด้านหน้าไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าเกรงว่าพ็อปมันจะไม่พอถ้าเกิดพ็อปเหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาไปแต่งด้านหลังละกันโอเคตอนนี้พี่นิวก็ได้เป็นลักษณะของรูปทรงต้นคริสต์มาสมาแล้วนะมันก็จะเป็นแหลมๆขึ้นมาหน่อยแต่คราวนี้จะเห็นว่าต้นคริสต์มาสเราเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นดาวแปะอยู่บนยอดด้วยซึ่ง Brookhaven เนี่ยมันก็มี prop ดาวใช่ไหมแน่นอนเราก็ prop ดาวนี่แหละในการแบบว่าแปะขึ้นไปนี่แปะขึ้นไปมาดูกันว่าจะยังไงเอาเฮ้ย <laughs> แปะครั้งแรกดาวเอียงเลยต้องให้ดาวมันหันหน้าตรงๆยังไงดีโอ้โหอันนี้ก็จมอีกรู้สึกว่าดาวแปะไงมันก็เอียงแล้วมันก็จมนะทุกคนนะพี่นิวก็เลยใช้พ็อปอันนี้นะเนี่ยพ็อปที่มันอยู่ตรงแบบว่ากรวยจราจรตรงนี้นะในการแบบแปะเข้าไปก่อนแบบนี้แล้วคราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเราอ่ะก็เอาดาวขึ้นไปแปะอีกรอบนึงเพื่อที่ว่าดาวเราจะได้ไม่จมนั่นเองนะโอเคลองแปะเข้าไปเห็นไหมดาวของเรามันก็ดูไม่จมแล้วอันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสยักษ์ของเราแต่ยังไม่เสร็จนะทุกคนยังไม่เสร็จเพราะว่าเดี๋ยวทำการแบบว่าตกแต่งต้นคริสต์มาสด้วยไฟนั่นเองต้นคริสต์มาสของเรามันต้องมีไฟนะมันจะมาเป็นต้นแบบเฉยๆแบบนี้ไม่ได้เห็นไหมว่านี่มันมีเป็นไฟเห็นไหมทุกคนนี่มันเป็นไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นิวก็จะใช้พ็อปนี้เป็นพ็อปโคมไฟดาวนะในการแบบว่าแปะเข้าไปนะทุกคนนะแต่คราวนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ไหมเดี๋ยวนะเปลี่ยนสีได้เห็นไหมเราสามารถเปลี่ยนสีได้เนี่ยนี่ก็เปลี่ยนเป็นสีตามอิโมจิก็ได้นะสีแดงสีเหลืองสีฟ้าอะไรอย่างงี้นะก็ค่อยๆแปะตามต้นคริสต์มาสเข้าไปแบบนี้อันนี้พี่นิวก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนี้บอกเลยว่าสวยงามเห็นไหมซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่า พ็อปของเราจะสามารถทำต้นคริสต์มาสยักษ์ได้ขนาดไหน คือเราสามารถทำต้นคริสต์มาสยักษ์ใน Brookhaven ได้นะ พอๆกับตอนที่เราทำกระทงยักษ์เลยก็ว่าได้ นี่อันนี้เราก็แบบเนี่ยทำการแบบตกแต่งเข้าไปเรื่อยๆ บอกก่อนนะว่าในเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะทุกคน ไม่ใช่แค่ว่าแบบต้องมาทำในเซิร์ฟวีเท่านั้นนะ เพราะว่าในเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยเราก็สามารถช่วยกันทำกับเพื่อนก็ได้นะ แล้วก็เปลี่ยนไฟเป็นสีแดงอันนี้ สวยงามอ่ะเดี๋ยวขอตกแต่งไฟต้นคริสต์มาสแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวแบบพ็อปมันจะไม่พอ คราวนี้เนี่ยก็ให้เราไปตรงนี้ตรงหมวดพ็อปคริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งแม่นิวเนี่ยก็จะทำการวางกล่องของขวัญนะ วางกล่องของขวัญไว้ตรงแถวใต้ต้นคริสต์มาส มันก็จะมีเหมือนกับว่าซานตาคลอสมาแจกของขวัญใช่ไหม แล้วชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะแบบว่ากล่องของขวัญเนี่ยมาวางล้อมๆต้นคริสต์มาสทำเหมือนกับว่าซานตาคลอสเนี่ยเป็นคนมาวางนั่นเองนะ แต่ความจริงแล้วก็คือคนเรานี่แหละที่เอาไปวาง และพี่นิวชอบตรงนี้มากทุกคนนี่ มันทำให้แบบว่าตรงฐานต้นคริสต์มาสของเราเนี่ยมันดูสว่างขึ้นนะ ก็ทำการใส่ไปสักประมาณนี้ละกันนะอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โหสวยงาม แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาวางโต๊ะนี้กัน เพื่อไม่ให้บริเวณนี้มันดูแบบว่าดูโล่งเกินไปนะ ก็จะมาวางโต๊ะแบบนี้ เปลี่ยนโต๊ะนี้เป็นสีขาวนะ เพื่อที่ว่าสีมันจะได้ดู modern นั่นเองทำการวางประมาณสัก2โต๊ะนะทุกคนนะ นี่ประมาณนี้ แล้วคราวนี้เราก็จะเอาอันนี้ขึ้นไปวางบนโต๊ะ นั่นคือคุกกี้ เพราะว่าช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยมันอากาศหนาวใช่ไหม เขาก็จะแบบว่ารับประทานคุกกี้จุ่มนมกันนั่นเองนะ นี่แล้วก็วางไปเลยคุกกี้จุ่มนมปึ๊บอ่ะเท่านั้นยังไม่พอ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็จะเอาพ็อปนี้ออกมาอีกรอบหนึ่งนั่นคือพ็อปดิน แปะไว้ตรงบริเวณนี้ตรงบริเวณหน้าบ้านเรานะ แล้วคราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีขาว ซึ่งจะบอกว่าไอ้พ็อปดินเนี่ยมันเหมาะกับการที่จะเอามาทำเป็นเหมือนหิมะปกคลุมนั่นเอง ให้มันเหมือนกับว่ามันดูเป็นหิมะฟูๆอ่ะมันจะได้ดูแบบดูสวยขึ้นนะ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูกันนะ เปรียบเสมือนว่าเนี้ยเป็นหิมะที่มันเหมือนเป็นกองๆฟูๆขึ้นมา แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ทำการวาง snowman ตกแต่งบริเวณตรงหน้าบ้านเราก็ได้นะทุกคนนะ นี่วางเทิร์นขึ้นมาบนหิมะฟูๆเลย ซึ่งพี่นิวก็จะวาง snowman สองข้างแบบนี้ เดี๋ยวจะทำการวางต้นคริสต์มาสเล็กเข้าไปนะนี่ไง ทุกคนเห็นไหมว่าต้นคริสต์มาสเล็กเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนต้นคริสต์มาสใหญ่เห็นไหมเห็นไหมว่ามันก็มีไฟเหมือนกัน แล้วก็มีดาวอยู่ข้างบน แล้วก็จะมีเหมือนเป็นกล่องของขวัญวางรอบๆต้นคริสต์มาสนี่พี่นิวก็ทำเหมือนกันเลย แล้วคราวนี้เราก็มาวางอันนึงข้างๆกันแบบนี้ โอ้โหบอกเลยว่าสวยงาม เราลืมอะไรไปอย่างหนึ่งทุกคน นั่นคือพ็อปไฟคริสต์มาสเพราะว่ามันเป็นพ็อปที่มาใหม่ในหมวดคริสต์มาสนั่นเอง เดี๋ยวคราวนี้ลองมาแปะใต้ต้นคริสต์มาสยักษ์ดูดีกว่าไหม แต่คราวนี้เดี๋ยวเราลองวางให้มันเป็นรอบด้านดีกว่า ดูซิว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ย วางให้มันเป็นรอบด้านแบบนี้มันก็ดูดีนะ เราไม่ต้องง้อพ็อปไฟกลมๆก็ได้นะมันก็ดูดีเลย สวยเลยทุกคนเนี่ยสวยเลย แล้วมันทำให้ใต้ต้นไม้คริสต์มาสยักษ์ของเราเนี่ยมันดูสว่างขึ้นด้วยนะ แล้วแบบไฟสีสวยมากทุกคน นี่ว่าถ้าเกิดเราปรับเป็นตอนคืนเนี่ยมันน่าจะสวยน่าดูเลยโดยความที่ตรงเนี้ยมันยังดูโล่งๆอยู่นะพี่นิวก็ทำการใส่พ็อปหิมะฟูๆเข้าไปอีกนี่เลยมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันทำให้แบบว่าบริเวณบ้านเรามันดูแบบสวยๆรู้สึกว่าตอนนี้เราได้วางพ็อปในบ้านหมดแล้วนะมันเขียนว่าขีดจำกัดของตกแต่งบ้านและแต่ยังไม่พอเท่านั้นเดี๋ยวเรามาทำการแบบว่าใส่ไฟตรงกองหิมะฟูๆเข้าไปด้วยก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นไฟตามสีสายไฟตรงนู้นนะทุกคนนะโอ้โหสวยงามเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวให้มองจากมุมไกลๆนะคือแบบว่ามองจากมุมไกลๆเนี่ยก็ยังเห็นต้นคริสต์มาสยักษ์เนี่ยมันก็ยังเห็นต้นคริสต์มาสยักษ์ของเราอ่ะด้วยความที่แบบมันเป็นต้นคริสต์มาสยักษ์ที่ใหญ่มากๆต่อให้เรามองมุมไกลๆขนาดไหนก็รู้ว่านี่คือต้นคริสต์มาสยักษ์จะบอกว่าด้านหลังเนี่ยมันก็อาจจะไม่สวยเท่าด้านหน้านะเพราะว่าพ็อปพี่นิวมันค่อนข้างจะไม่พอแต่ว่าถ้าเกิดใครมาสร้างกับเพื่อนเนี่ยก็ให้เพื่อนเนี่ยเอาพ็อปมาช่วยวางตกแต่งด้านหลังก็ได้นะคลิปหน้าจะมาทำการสร้างสิ่งอะไรยักษ์ๆอีกก็ต้องรอลุ้นกันดูใน Brookhaven ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บลืมไปว่าเดี๋ยวจะทำการปรับเป็นตอนคืนให้กับทุกคนได้ดูนะมันจะสวยแค่ไหนปรับไปสัก3 ทุ่มแล้วกันนะโอ้โห jingle bell มากทุกคน Jingle bell jingle bell rock พอปรับเป็นกลางคืนมันแบบมันฟรุ้งฟริ้งมันสวยมันแบบต้นคริสต์มาสยักษ์จริงๆเราสามารถมาแบบว่าเซลฟี่นะนี่เซลฟี่กับต้นคริสต์มาสยักษ์ตรงนี้เลยก็ว่าได้นะตรงใต้ต้นคริสต์มาสของเราเนี่ยก็สีสัน colorful สวยงาม